มาดามคะอยากทราบว่ากลุ่มเป้าหมายของบ้านทั้งสามแบบเนี้ยมันต่างกันยังไงคะที่เป็นร้อยห้าสิบล้านร้อยยี่สิบล้านแล้วก็เจ็ดสิบห้าล้านนะคะ
บ้านเนี่ยตอนนี้ที่มีอยู่อ่ะที่เรามาดูวันนี้โจ้ดูก็คือมีบ้านสามแบบใช่ไหมมีเล็กกลางใหญ่ตั้งแต่ราคาเจ็ดสิบห้าล้านไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบล้านใช่ไหมคะเอาง่ายๆแค่ที่เราพูดกันคือเรื่องอะไรราคาละต่อมาคือเรื่องไซส์ขนาดใช่ไหมคะว่าบ้านหลังขนาดเล็กเนี่ยอย่างหลังเนี้ยก็คือเริ่มต้นที่สี่ห้องนอนแล้วก็ห้าห้องนอนหกห้องนอนอย่างนี้ใช่ไหมคะต้องบอกเลยว่ากลุ่มลูกค้าค่ะต่างกันเอาง่ายๆเลยคือจำนวนสมาชิกในครอบครัวอันดับหนึ่งก่อนนะเพราะว่าถ้าเรามีสมาชิกในครอบครัวเอาง่ายๆอย่างเมื่อกี้โจลี่เพิ่งบอกว่าเข้าไปดูบ้านบางหลังเรารู้สึกว่าเอ้ยอบอุ่นจังเลยแต่บางหลังเรารู้สึกว่ามันใหญ่เกินไปสำหรับเราอันนี้สำคัญแล้วไหมเพราะว่าถ้าสมาชิกน้อยเนี่ยเขาก็ไม่อยากซื้อบ้านที่มันใหญ่เกินความจำเป็นให้รู้สึกเหงา
ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ อื
ถูกไหมแต่สมาชิกเขาเยอะอะถ้าเขาอยู่บ้านหลังที่มันเป็นขนาด
มค่ะ
type ที่เล็กมากเขาก็จะรู้สึกว่าอึดอัดเพราะฉะนั้นเนี่ยคือหนึ่งเรื่องของสมาชิกครอบครัวสองก็คือเรื่องอะไรคะเรื่องของ budget หรืองบประมาณด้วยที่เขามีเอาไว้ใช่ไหมต้องบอกเลยว่า
ค่ะ
target group สำหรับบ้านหลังใหญ่มักจะอยู่กันสาม generation คือเด็กๆวัยกำลังเรียนหนังสือรุ่นพ่อแม่รุ่นวัยสี่สิบ ห้าสิบอีกวัยนึงก็คือเป็นวัยเขาเรียกว่า elder ก็คือคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนั่นเองส่วนบ้านที่เป็นหลังกลางนะคะย่อมมาหน่อยมักจะเป็นสมาชิกครอบครัวที่เป็นพ่อแม่อาจจะอยู่กับลูก สองสาม คนส่วนไซส์เนี่ยอาจจะเป็น new couple เป็นสามีภรรยาที่เพิ่งแต่งงานกันหรือว่ามีลูกน้อยคนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นแบบนั้นืนะคะ
อ ม